โอเคครับ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายแบ่ง
สวัสดีสุชาติด้วย เอาดีบาส บาสไปดูแข่งมาใครได้ที่หนึ่ง เพิ่งว่างครับพี่คิวเพิ่งว่างครับ ใช่นะกลับมาอยู่บ้านเพราะว่าพรุ่งนี้หยุดครับ กลับมาอยู่บ้านเพราะว่าพรุ่งนี้หยุดนะ เฮ้ย ไวมาก
ทีมตรงข้าม
ออสการ์อีกแล้วเหรอ ยังไม่ได้เก็บแต้มยังไม่ได้สักรอบเลยอ่ะ ขึ้นระบบ เพราะว่าผมไม่น่า ผ่อนเยอะ ทราบครับ ผมไม่น่าเพราะว่าผมไม่ได้แบบ
ตามคุณเลือก
เคลื่อนไหว ในแบบในบ้านแดงนานนะครับ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
สวัสดีครับเมโกะ ใครชื่ออะไรริยัตอะไรอะที่สามอะใช่ปะผมไปแอบดูอยู่อะ แบบผมไปดูแบบ เขาแบบคุยกันย้อนหลังอะไรเงี้ย
ถึงตามคุณเลือกแล้ว
แม้ว่าเอลฟ์จะอายุยืนยาว
และเครื่องอย่างร้อน
ก็มีขีดจำกัด
ผมเขียน5 บาทไปคำเดียว
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่าย
ใช่ซินมันโหดนะในแรงอะ
ทีมของคุณเป็นฝ่าย
ผมเปิดกล้องอยู่ในแอปแดงนะ วันนี้ซินโหดอะ ไม่ถ้ามันโหดอะมันได้แต้มไปแล้วเว้ย ผม แบบแค่แบบไม่ได้มา คุยกับคนดูนานก็เลยแบบอยากมาคุย INF มากเลย
เหลืออีก10 วินาที
หมายถึงอะไรอ่ะ เหมือนผมก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ จริงขอบคุณครับ ไม่ทัน เอ้า เอ้าจอผิด เอ้าแป๊บนึงเดี๋ยวผมไปแก้ให้ ปัญหาเยอะว่ะตีแม่งลงตีแม่ง แก้ให้แป๊บนึง แป๊บ ปัญหาเยอะว่ะแม่ง ผมจะแบบ จอแม่งดับเลย แม่งข้าว คือผมแบบ
31 สิงหาวันเกิดผมอวยพรผมหน่อย Thanks so much ครับพี่ชายจุ๊บจุ๊บ love you
L เหรอ ใครอ่ะ ไม่คือผมแบบมันมีปัญหาอยู่อ่ะ ค้างแล้ว ไม่มันไม่ใช่ Infinix นะ แข่งอ่ะ Lightning เหรอวะ HPD ครับมันค้างแล้วเนี่ย คือเกมผมค้างไปแล้วเว้ย แม่งปัญหามีเยอะว่ะแม่งไม่ตีมละ แม่งเกมผมค้างไปแล้วเว้ยเมื่อกี้ HPD นะ Lightning HPD ล่วงหน้าครับ ผมไม่ตีมละ ลงเลยได้ปะ
กำลังใจครับน้องชายยะ
ไม่คือเรามีปัญหาคือผมไม่ตีมแล้วได้ปะ เกมผมหลุดเนี่ย ไอ้เหี้ย เกมผมหลุดเลยเนี่ย ตายด้วย แม่งมีปัญหาเว้ยแม่งไม่ได้ตั้งใจเล่นเลย ผมตั้งใจเล่นปั๊บ อืม อืม อืมตายอีกละ อืม
สวัสดีครับออย
เอาดีผมไม่ได้ตีมก็มี โบ๊ทก็เข้ามาดูเหรอสวัสดีครับโบ๊ท โอ้ย คือจอผมมันมีปัญหา สวัสดีครับโบ๊ท คือจอมีปัญหา เดี๋ยวผมไปแก้ให้ ว้าเดียว โอ้โหว้ามาทำไม เดี๋ยวผมไปแก้ให้นะหวัดดีพี่เพียรด้วยครับหวัดดีพี่เอวาด้วยนะ คือผมเพิ่งเคยตีมในเรียวมีครั้งแรกอะมันมีปัญหา คือแบบใคร อยากดูผมก็รอแป๊บนึงนะ คือผมไม่รู้อยู่จอมันก็ดับอ่ะ ขอบคุณครับพี่เอวาขอบคุณครับ คือมันมีปัญหาอ่ะเดี๋ยวผมไปแก้ให้นะแป๊บนึง คือผมอยู่ๆมันก็ดับอ่ะ ผ่านมา50 นาทีอ๋อวันที่31หรอ เล่นดีๆนะมีความสุขมากๆขอให้แบบเล่นเกมเก่งขึ้นเรื่อยๆนะ แบบเล่นเกมเก่งให้เท่าพี่บอสเลยนะ คือผมแบบแก้จออยู่ดิ พี่คิวโดเนทมาขอบคุณด้วยนะอะไรนี่ ก็ขอบคุณพี่คิวขอบคุณโค้ดด้วย ตาย สวัสดีครับแอล ขอส่งขอบคุณมากครับเพื่อนที่ซีมอน เอ้ยเพื่อนที่นอน ที่ซีนอน มันภาพดำทั้งสองแอปเลยแอล คือ เรียวมีมันแบบสเบเก้สมือสมีอ่ะ เดี๋ยวพี่แก้ให้แป๊บนึงนะ รอพี่เล่นจบแบบ จอแม่งดำกึกเลยอะ เอ้ย มีคนรอผมตั้ง17คนอ่ะ รวมในบ้านแดงอีกอ่ะ20กว่าคนอ่ะ คือแบบ รอผมเล่นจบแป๊บนะครับ ตอนนี้10นาทีละ ใกล้แพ้ละ เอ้ย ใกล้ชนะอยู่ อุ้ย สวัสดีครับพี่วิว อืม เก่งดีว่ะ ไอ้คือมันแบบ อะไรอ่ะ ผมก็กดเชื่อมต่อแล้วด้วย อืม เออ แล้วมันไม่เชื่อมต่อให้ผมอ่ะ เออ เอาเล่นเกมจบก่อนละกัน โอ้ผมไม่ได้ตั้งใจเล่นเลยอ่ะ อ๋อ มันต้องแบบ มันต้องอยู่ในหน้าจอไว้ ตอนแรกมันก็ขึ้นจออยู่อ่ะนี่ผมจบละ เออ แม่งผมแบบ อยู่มันก็หลุดอ่ะ มันเป็นเพราะอะไร แพ้แล้ว ไม่ทันได้สู้ใครเลย แต่แรงก็แพ้ว่ะ เอรันดอร์ยังเก่งอยู่ครับ เก่งครับ ผมถอดเสียบใหม่แป๊บนึงนะ กี่ดาวแล้วครับ170 170กว่า คือน้อยมากเลย ผมแบบลงธีมขึ้นใหม่แป๊บ แป๊บผมลงธีมขึ้นใหม่แป๊บ แต่บ้านแดงผมยังไม่ลงธีมนะ ผมทำให้แบบ บ้านแดงมันไม่เรื่องมากเท่า TikTok หรอก การเชื่อมต่อล้มเหลว ลงธีมดีกว่ามั้ง ผมจะแตะนี้